อ้าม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  อ้าม
โอ้ยโอ้ย
ตลกไม่ดีว่ะ
เอ้ย
โอ้
ไอ้มอดบังแสงนะลบดูเลย
กุ้ง
เออเจ้าเนี่ยเอาขั้วมืดมนมาอยู่นี่พ่อใหญ่นี่ปาด
เออ
หัวกุ้ง น้ำจิ้มสูดเข้าไป ห้องอาม ห้องน้ำมีสองห้องนะมึง ไม่กินไร
อืม โอ้
อืมอืม อืม โคตรมันอะ
ต้องจิ้มต้องจิ้มกับอะไรต้องจิ้มกับอะไร
เออสู้ นะนะสู้ๆนะ
กับปลาร้าอะไร
เว้ยฮะ
ปูสายนัว
จำไม่ได้แล้ว
ผมขอด้วย
อืม บาดชื่อเสียบเหรอพอแล้ว เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำละ แผลบแผลบแผลบ แผลบดี เอาอีกบ้องหน่อยลูก กุ้งจ้าม แกกุ้งให้ลูกนะอ้ำ
เดี๋ยวกินให้เลย แล้วพูดจากก็จะมองกันมองทีเถอะวะ
มีไหม เอาไฟลงลง ไฟรถรถไฟลงอ่ะ เออเออเออ กุ้งตอด มันใหญ่หมด
ดี ดีขึ้นไหม
นุ้ย กุ้งตอดปาก
อืม อืม
อืม คือเหลือแต่หัวให้ข่อย อืม อืมมันอร่อยมากเลยนะ ยังงูเจ้านี่ ตุ้มหนีเลย อืมพอละ มันฉีดตอด
แซ่บ
อืมแซ่บแซ่บ อ่ะเอาละเอาละ